Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนัดกับเดอะแก๊งนะคะ วันนี้แม่นัดเพื่อนๆไว้นะคะ ไปเดินเล่นในห้าง แล้วก็พาเด็กๆไปเล่นที่สวนกันค่ะ
ああ、これベッドおやすみ。朝まで寝てください。
พี่มีวิ่งไปชวนแม่มาดูอันนี้ บอกเหมือนที่นอนเลย นอนได้เหมือนที่นอนเลยอย่างนี้ 気をつけて。ตอนนี้โชว์ก็แยกเล่นอยู่กับเพื่อนอีกฝั่งโน้นนะคะ พอดีพี่มีอยากมาเล่นตรงนี้แล้วไม่มีเพื่อนมาแม่ก็เลยมาทางนี้ แล้วก็ฝากโชว์ไว้กับแม่เพื่อนนะคะ ให้ดูให้ มีลูกสองคนนี่ก็เหนื่อยตรงนี้เหมือนกันนะคะ บางทีพาไปเล่นแล้วเขาชอบไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย คนนึงอยากไปทางนึง อีกคนนึงอยากไปทางนึงอย่างเงี้ย ก็ลำบากที่จะตามสองคนเหมือนกันค่ะสนามหน้าห้างตรงเนี้ยก็เด็กเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีพ่อแม่ก็พามาเดินซื้อของเสร็จก็พาเด็กมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะมีเด็กเยอะค่ะ ตอนนี้ก็เล่นกันรอเพื่อนอีกคนนึงนะคะ เขายังมาไม่ถึงค่ะ นัดกัน3ครอบครัวค่ะวันนี้ เดอะแก๊ง
ไอ้ที่ไง ไอ้นั่นไงที่แม่ดึงเล่นกับที่ไปที่มีอะไรนะโคยโนโบริไปไปอ่ะ
あ、ちょうだいじゃ
そういう
遊び
うん。
欲しいお母さん。
できない、できない。
下から取って。取れない。
うん。
แมลี่สู้ๆ
อย่าโดดลงน้ำนะ พี่มีข้างล่างมีน้ำนะลูก ตกยังไงก็ได้ไม่ให้โดนน้ำน่ะ <laughs> นั่น ไอ้ลูกหมู ไอ้ลูกหมู อ๋อ จะลองพี่ โอ้โถ จะรอรับพี่ ดูคนรับกับคนลงนะ อู้ โอ้気をつけてよ。
ตัวนี้งอแงแล้ว เอ้า
เหรอใครคุงไปถึงโน่นแล้วอ่ะ
วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนมาก คนก็เลยออกมาเล่นสวนกันเยอะค่ะ เด็กๆเยอะเลย ไม่ได้มานานเหมือนของเล่นเขาก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ดูสองหนุ่มนะ ไม่รู้เขาจะเดินจูงแขนกันไปถึงไหน แม่ยืนมองตั้งนานแล้วเขาเดินกันตั้งแต่อยู่กลางสวนแล้ว ไกลออกไปทุกที นี่แม่ก็ซูมเต็มที่เลยนะคะ แต่ไม่ได้เดินตามค่ะ ให้เขาปล่อยเขาเล่น แต่ก็ซูมตามมา ใช้กล้องซูมตามมา <laughs> ไม่มีใครสนใจแม่ด้วยนะ เพื่อนเริ่มหันมามองแม่บ้างแล้ว เอ๊ะ แม่มองเราอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูสิทำไง อ๋อ พากันกลับอยู่ รู้ว่าแม่มอง <laughs> รักกันเดินจูงมือกัน เดินจูงกันไม่ปล่อยเลยคู่นี้ อุ้ยโชตัดสะบัดเพื่อนแรงไปลูก แขนเพื่อนจะหลุดเอา เอา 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 <laughs> สะบัดไม่ออกใช่ไหมไข่คุง เอาอีกรอบ <laughs> โชว์มือเหนียว ดึงแน่นจ้ะ <laughs> โอ้ย อันนี้แม่แอบถ่ายนะคะ เด็กๆไม่รู้นะว่าแม่เดินตามอยู่ข้างหลัง เดินไม่สนใจใครเลยแม่ต้องวิ่งตาม <laughs> ใครคุงมองหาแม่ใหญ่เลย
บอกให้เดินจูงมือกัน
ไม่ใช่เขาเดินกันเอง แล้วไปเราก็แอบหลบไว้มันก็ไม่เห็นเรานะ มันก็ยังไปกันเฉยอะ <laughs> ไอ้สองคนนี้ ร้ายใช่เล่น <laughs> เพื่อนอีกคนยังมาไม่ถึง เดี๋ยวเล่นกันรอค่ะ มาได้อีกไหน
いいよ。
ひなちゃん、そろそろひなちゃん来るよ。
ひなちゃん、ひなちゃん、早く行きたい。ね、早く。
待ってよ。
ひなちゃん待ってるよ。お友達待ってるよ。どうする？
はい、お兄ちゃんありがとうございます。言って。ありがとうございます。すいません。後で、後で。แล้วของฮินาจังล่ะ อยู่ในถุงใช่ไหม โอเค ไปไปไหน
ไปอะไรนะ ไปโยโกฮาม่า
อ๋อได้นะ
แล้วก็ไปไอ้นั่นอะซีวาร์ลด์ トイレトイレ行く人いますか？
เอาไหมส่งให้ <laughs> ตอนนี้ก็มากันครบแก๊งแล้วนะคะ ตอนแรกเล่นกันอยู่ในสวนแป๊บหนึ่ง ฝนตกลงมารีบวิ่งกันเข้าห้างมาค่ะ ก็เลยเนี่ยพามาปล่อยในร้านหนังสือแทน ฆ่าเวลา ไม่งั้นก็ไม่มีที่ให้เด็กเล่นเลยค่ะ
สุมหัวสุมหัว อันนี้คืออะไรอ่ะ
ถ่ายรูป
อ๋อ
ก็นี่ไงกดตรงเนี้ยถ่ายรูป
อ๋อเหรอ
นี่
ไม่เคยรู้เลย <laughs> ไม่เคยรู้ คิดว่ามันกลับด้านไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพาเด็กๆมาเล่นเกมนะคะ เป็นเกมทอยลูกเต๋าค่ะ แล้วใครทอยได้เบอร์อะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ไปบอกเจ้าหน้าที่เขาจะมีของเล่นให้นะคะ ตามเบอร์ที่เรา ทอยได้นะคะ
นี่จังนี่ね覚えて。ちょっと1か2ね。1。おー、ちょっとラッキー。ああ แม่เอาเลยอยากได้เบอร์ไหน นี่ อ่ะいて、番号教えて。みんな同じ？オッケー。 <laughs> お。ไอฮินาจังเอาสีอะไรลูก โอ้โชตามุราซากิเหรอครับ อ๋อเหรอรับไม่ได้เหรอ
ได้เอาได้แต่ว่ามันต้องใช้ไงเดี๋ยวเราต้องถือฟูเซนให้เขา
อ๋อ งั้นเดี๋ยวค่อยมาเอาあとでね、あとでもらって。あ、お母さん持ってあげる。あとでこれ先にやって。これこれこれ。え、一回だけ。あ、壊れるまでね。
อันนี้คือช้อนได้เต็มที่จนกว่าที่ช้อนจะพังเลยนะคะ แต่ว่า เลือกกลับบ้านได้แค่1อันค่ะ แล้วที่เหลือก็คืนกลับไปที่เดิมนะคะ
あ、ちょっと、これちょっとの。
これた？
スーパーボールだよ、持って帰れるの。
落ちちゃった？อ่ะตักใหม่
ใส่นี่ก็ได้ลูก
อ่ะเอาใส่กล่อง
ใส่ครับใส่ของผมก็ได้ไอ้ใกล้ของเราก็โอเคいいよ。
ここに入れて。
破れたらオッケー、破れたらオッケー、破れるまでやろう。ひなちゃんやらない。うん、やっていいよ。
อ๋อ ตักได้เยอะแต่ก็กลับได้อันเดียว <laughs> อ่ะเลือก
もうちょっと頑張ろう。もうちょっと頑張ろう。
โชตะเลือกเอาหนึ่งกลับบ้านลูก หนูจะเอาไหนอีโกดาเกะどっち？こっち来て、こっち来て。
じゃあこの
一つだけ。
じゃあこれ。
花でも可愛いよ。
だけどこれ二つあるんだよ。あ、ちょっとまたボルンがいいよ。
どっちだ？ボール？うん。ボール何色？いいよ。一つだけね。一つだけよ。オッケー、それいいの？
何色がいいかな。
あ、返して。ไข่คุงนั่นนี่อ๋อไข่คุงโบหรือ
みーちゃん一つ選んだ。
あ、これ。
<laughs> พี่น้องเลือกเหมือนกันเลย โอเค จะได้ไม่ทะเลาะกัน
あ、そうなの。
<laughs> これちょっとこれโอเค เดี๋ยวเล่นอันนี้เสร็จก็จะแยกย้ายกันแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกๆคนที่กำลังรับชมช่องของเราอยู่นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาเดอะแก๊งไปว่ายน้ำกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ